อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้เรามีสาระความรู้เรื่องเทคนิคการทำเค้กขอนไม้มาฝากกันค่ะ เมื่อพูดถึงเค้กขอนไม้ เป็นเค้กที่ได้รับความนิยมมากในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส เพราะเมื่อถึงเดือนธันวาคม ชาวบ้านมักจะตัดต้นไม้ใหญ่และเผาท่อนไม้ เพราะเชื่อว่านั่นคือการนำพาความโชคดีมาสู่ครอบครัวแต่ในปัจจุบันด้วยความต้องการที่จะอนุรักษ์ธรรมชาติ และประเพณีโบราณของชาวฝรั่งเศส จึงได้ปรับเปลี่ยนมาทำเป็นขนมที่มีรูปทรงคล้ายขอนไม้ เป็นเค้กสปันจ์ช็อกโกแลต สอดไส้บัตเตอร์ครีมช็อกโกแลต และขึ้นรูปเป็นรูปทรงขอนไม้อย่างสวยงาม วันนี้เราจะทำเค้กขอนไม้ที่มีเนื้อสัมผัสเนียนละเอียด นุ่มละมุน และเพื่อให้เข้ากับเทศกาลคริสต์มาส เนื้อเค้กของเราจะเป็นสีเขียว สอดไส้ตรงกลางด้วยบัตเตอร์ครีมที่ผสมไวท์ช็อกโกแลต และเยลลี่สตรอเบอรี่ วิธีทำเยลลี่สตรอเบอรี่ เทผงวุ้นและน้ำตาลทรายลงในภาชนะ คนให้เข้ากัน เติมน้ำและสีผสมอาหารสีแดงสตรอเบอรี่ นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง คนตลอดเวลาจนส่วนผสมเดือดทั่วแล้วปิดไฟ เติมน้ำหวานกลิ่นสตรอเบอรี่ คนให้เข้ากัน เทลงพิมพ์ที่เตรียมไว้พักจนเย็นสนิท วิธีทำบัตเตอร์ครีม คนผสมน้ำตาลไอซิ่ง เกลือป่นเสริมไอโอดีน กลิ่นวานิลาชนิดน้ำ และน้ำร้อนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ตีเนยสดชนิดเค็มกับเนยขาวด้วยความเร็วปานกลางให้ขึ้นฟู ประมาณ สิบ นาที เติมส่วนผสมน้ำตาลไอซิ่ง ตีต่อจนส่วนผสมขึ้นฟู เบาแล้วปิดเครื่อง เติมไวท์ช็อกโกแลตละลาย คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ วิธีทำเค้กโรล การทำเค้กควรเลือกใช้แป้งสาลีที่มีคุณภาพ อย่างแป้งเค้กตราริบบิ้น เพราะเป็นแป้งที่สามารถดูดซึมของเหลวและน้ำตาลได้มากกว่าปกติ ทำให้เนื้อเค้กมีความละเอียดฟูเบา ไม่ยุบตัว มีปริมาตรดี เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการทำสปันเค้ก ช่วยให้ขนมมีเนื้อสัมผัสที่ละเอียด นุ่ม ชุ่มชื้นพอเหมาะ ไม่แห้งหรือชุ่มชื้นเกินไป ร่อนแป้งเค้กตราริบบิ้นกับแป้งข้าวโพด ผงฟู เกลือป่นเสริมไอโอดีนให้เข้ากัน การร่อนส่วนผสมของแห้งเข้าด้วยกัน จะทำให้ส่วนผสมต่างๆ กระจายได้ทั่วและลดการเป็นเม็ด เติมน้ำตาลทรายเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง ใส่ไข่ไก่แช่เย็นลงในภาชนะ ตามด้วยกลิ่นวานิลาชนิดน้ำ และส่วนผสมแป้ง ใช้พายยางคนให้เข้ากัน เติมโอวาเลต ใช้หัวตีรูปตะกร้อ ตีด้วยความเร็วต่ำหนึ่งนาที เปลี่ยนเป็นความเร็วสูงสุด สอง นาที เติมน้ำเย็นและสีผสมอาหารสีเขียวแอปเปิล ตีต่อ สาม นาที ลดความเร็วต่ำ สาม นาที การใช้ไข่ไก่แช่เย็นกับน้ำเย็นจะทำให้ส่วนผสมที่ตี มีลักษณะที่ข้นไม่เหลว เติมเนยสดชนิดเค็มละลาย นมข้นจืด ตีพอเข้ากัน ปิดเครื่อง แล้วใช้พายยางคนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เทส่วนผสมลงถาดที่เตรียมไว้ เกลี่ยให้ทั่วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาเซลเซียส นานประมาณ เจ็ดถึงแปด นาที หรือจนกระทั่งสุก นำออกจากเตาพักให้เย็นสนิท วางเนื้อเค้กลงบนกระดาษ ปาดด้วยบัตเตอร์ครีมไวท์ช็อกโกแลตให้ทั่ว วางเยลลี่สตรอเบอรี่ตรงกลาง ม้วนเป็นท่อนกลม นำเข้าแช่เย็นจนทรงตัวดี ปาดด้วยบัตเตอร์ครีมให้ทั่ว ทำลวดลายด้วยปลายส้อม จัดใส่ภาชนะ ตกแต่งให้สวยงาม พร้อมเสิร์ฟค่ะ แค่นี้เราก็จะได้เค้กขอนไม้ที่มีเนื้อสัมผัสที่ละเอียด นุ่ม ชุ่มชื้นพอเหมาะ ไม่แห้งหรือชุ่มชื้นเกินไป จากเทคนิคการทำเค้กขอนไม้ อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามความรู้อีกมากมายได้ที่ Facebook อุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทย TFM